สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เรามาดูเลข เรียงมหัศจรรย์กันนะครับ เรามาดูเลขติดกระแสครับ เลขติดกระแสนะครับ สังเกตเรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนครับเลขติดกระแสคือเลข9นะครับ อาจารย์ดังๆให้เลข9นะครับสูตรของเราก็ได้มานะครับ ที่ทำมานะครับ9ก็มีแค่4คู่นะครับ สรุปนะครับมันก็มาที่79นะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ ที่ทำออกมาแล้วนะครับ เลขติดกระแสนะครับตัดด้วยแต้มนะครับ เลขที่ติดกระแสคือเลข8นะครับมีกี่คู่1 2 3 4 4 5คู่นะครับ มี5คู่นะครับ เลขติดกระแส ไม่รู้จะมาตามกระแสหรือเปล่างวดนี้ดังมากนะครับ ลอตเตอรี่หมดแผง ตั้งแต่ ต้นๆเลยครับ แต่เรายังไม่สรุปนะครับนี่ก็ยังไม่สรุป สูตรของเราก็มีนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับ งวดที่แล้วกับงวดนี้ก็จะทำตารางเหมือนกันนะครับ แต่เราจะมาดูลุ้นงวดนี้นะครับเลขติดกระแสคือ นะครับ4คู่นี้นะครับ เรารอลุ้นกันนะครับ แต่สถิติของเราก็ทำยาวมาตลอดนะครับไม่ได้ว่าทำครั้งเดียว2ครั้งนะครับเพราะว่าเลข เราก็ทำมาตลอดนะครับ ทำมาถึง50 60 กว่างวดแล้วนะครับเลข ก็ ดูกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับงวดนี้ เพราะว่าเลข นะครับ ที่เลขของเราที่ทำมานะครับ มันก็เข้ามาตลอดนะครับ เป็นเลขที่ เข้ามาโดยตรงนะครับ ให้ดูสถิตินะครับ ถึงงวดที่ ใบนี้ถึงงวดที่43นะครับ งวดที่43นะครับ ตามด้วย งวดนี้เป็นงวดที่69แล้วครับงวด69นะครับ แต่มันก็มีสะดุดนะครับมันก็มีผิดบ้างนะครับนี่ งวดที่แล้วก็มาที่79นะครับหลักเข้าที่หลัก7นะครับ ก็งวดนี้ก็ มาลุ้นกันต่อที่เราคัดมาแล้วนะครับ ที่เราคัดมาแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่สรุปตรงนี้นะครับ เราจะทำตัดแต้มให้ประมาณนี้ เรามาลุ้นตรงที่ เลขติดกระแสกันนะหลัก8มันจะมาให้ไหมนะครับ ถ้าไม่มามันก็มาตัวอื่นนี่แหละที่เราทำนะ ก็นำไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ เลขเรียงมหัศจรรย์นะครับโปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวสรุปงวด คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ